สักเคกามิจารุเปคิลิสิคารัตตเต จันตลิเควิมา นิ ทีเปรันทิจาคามิ ตารุวนังคาหานิเคหาวัตถุมหิเคเต ภุมมาจยันตุเทวานจลังทาลาเวนสมิยะคาคันธรรมพนาคา ทิทันตาสันติกิยังมุนิวรวัจจนังสาทวุมิสุนันตุ ธรรมันสวนังกาโลอายัมปทันตา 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 อิติปิโสภะคะวะผู้ข้าขออัญเชิญองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสถิตมาอยู่เหนือเกศเก่า ขออัญเชิญพระพุทธเจ้าสถิตมาณบ่าเบื้องซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์สถิตมาณบ่าเบื้องขวา ขออัญเชิญนางพระคงคานสถิตมาเป็นน้ำลายขอเชิญคุณพระพาย สถิตมาเป็นลมฟางขออัญเชิญคุณพญานาคราชทุกพระองค์สถิตมาเป็นกำไล สอยสังวาน ขออัญเชิญพระการสถิตมาเป็นดังดวงใจผู้ข้าจะขออัญเชิญ เจ้าแห่งสวรรค์พระศิวัตนาตราทั้งร้อยแปดภาคพระยาน ให้ได้เสด็จลงมาเป็นผู้รำนำพาพ ร ขออัญเชิญพระวิษณุกรรมผู้เรื่องฤทธิ์ผู้นิรมิตรุ่งราชพิธีให้ยาววารีสามสิบหกห้องจางได้เป็นเทวาลัยทอง ไว้รองรับต่อองค์เทพไทยเทวานาคขออัญเชิญท้าวจันตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าวทาตารสวิรุณหกวิรุณปากท้าวเวสสุวรรณให้ได้ สันนิษคุ้มครองโรงราชพิธี ขออัญเชิญพระศรีคณิเจ้าจงเสด็จมาเป็นดังสติปัญญา เลียนใดลงมาเปิดมณฑลสถานพิธีการให้สว่างกระจ่างแจ้ง ให้ทั่วท้องฟ้าในพื้นพิภพอานันตังขอมเขตจักรวาลผู้ข้าจะขออัญเชิญพระวิษณุนารายณ์ผู้ที่ปกปักคุ้มครองทั้งสามโลกพรหมโลกเทวโลกยมโลกขอให้ท่านได้คุ้มครองปวงผู้ข้า